อืมกัดอุ้ย กัดแรงนะครับไปแล้วสายวิ่งแล้ว อยู่ครับ มาแล้ว กัดเป็น ไซส์ได้อยู่นะฮะ ว้าว มาแล้ว กัดแล้ววิ่งเข้าป่าเลยนะ ใส่ปลาครับ สวยๆอยู่ เนี่ยร่องน้ำเล็กๆนะ ร่องน้ำข้างทาง โอเคครับ นี่ครับหมายนะหมายนี่มาสองรอบแล้วนะได้ไป สองตัวครับตัวนี้ตัวเป็นตัวที่สาม โอเคครับ